ถ้าวันนี้คุณต้องการให้ลูกคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ โดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์วันนี้คุณจะต้องปลูกฝังลูกหลานของคุณ แล้วเรียกลูกหลานของคุณเข้ามาคุยว่า เมื่อคุณจบการศึกษาแล้ว เราจะไม่เลี้ยงและไม่ส่งต่อ ให้เขาออกไปเผชิญโลกกว้าง หางานอะไรก็ได้ข้างนอกทำแล้วเขาจะรู้ว่าปัญหาข้างนอกเนี่ยมีมากมายขนาดไหน มีอุปสรรคอะไรบ้าง ถูกคนในสังคมเอารัดเอาเปรียบ จนกระทั่งเขาเองเนี่ยอาจจะรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหรือว่าผิดหวังกับอะไรบางอย่าง แต่ในปัญหาหรือสิ่งต่างๆ ที่เขาเผชิญนั้นนะครับ มันจะทำให้เขามีทางออกและก็มีทางแก้ จนกระทั่งเขาเองเป็นผู้ที่แข็งแกร่งได้ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าไม่เป็นไรเมื่อจบแล้วอย่างไรกลับมา อย่างไรพ่อก็เลี้ยงแม่ก็เลี้ยง และเขาเองนะครับจะไม่มีโอกาสที่จะตัดสินใจอะไรเป็นของตัวเองเลย เขาจะเป็นดักแด้และเขาจะเป็นลูกอ่อนอยู่อย่างนั้นตลอด เขาจะไม่มีความแข็งแกร่งทางด้านความคิด เขาจะไม่มีความแข็งแกร่งทางด้านสติปัญญา เขาจะตามให้เราคอยดูแลเขาอย่างนั้นเสมอไป แล้วที่สำคัญเขาจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราให้เขารู้จักแก้ไขปัญหา แล้วไปเจอกับอุปสรรคที่มันเกิดในโลกจริง เขาจะเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งขึ้นมา เขาจะเอาตัวเองรอดเลี้ยงตัวเองได้ และดูแลคนอื่นได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่เราปล่อยให้เขาไปเจออุปสรรคไปเจอปัญหา หรือว่าเห็นเขาในสภาวะที่ท้อแท้ มันอาจจะเจ็บใจหรืออาจจะหดหู่บ้าง แต่ลึกๆแล้ว อนาคตเขายังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ และกลับมาสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเอง และให้กับวงตระกูลอีกมากมาย จงทำนะครับทำเพื่อเขาอย่าเห็นแก่ตัวทำแล้ววันนี้ให้เรามีความสุขใจ แต่อนาคตเราจะต้องตรอมใจตลอดไป จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ